คณะสงฆ์อำเภอคลองหาดพร้อมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระแก้วร่วมมอบบ้านให้แก่นายป้อมฟองน้อมตามโครงการสังฆประชาปันสุขสนองงานสาธารณสงเคราะห์มหาเถรสมาคมและสนองนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนของจังหวัดสระแก้ว คณะสงฆ์อำเภอคลองหาดโดยพระมหาคำคูณจันทโชโตเจ้าคณะอำเภอคลองหาดพระอธิการวันชัยวรรณชโยเจ้าคณะตำบลคลองไก่เถื่อนเขตสองพร้อมด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระแก้วโดยนายอัมพรกุดแถลงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระแก้วและบุคลากรในสังกัดผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาผู้นำชุมชนร่วมมอบบ้านที่อยู่อาศัยให้กับนายป้อมฟองน้อมบ้านเลขที่เจ็ดสิบหกหมู่ที่สองตำบลไซเดี่ยวอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วตามโครงการสังฆประชาปันสุขสนองงานสาธารณสงเคราะห์มหาเถรสมาคมและสนองนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนของจังหวัดสระแก้ว